คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tomorrow นะครับผมก็มาเมื่อกี้ก็เราเล่นทุนหนักกันไปแล้วนะครับ ทุกคนต่อเนื่องกันเลยนะครับสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกม Lucky Neko นะครับ ขอมีคนขอมาอยู่นะครับ ว่าขอทุนหนักๆนะครับ อ่าแมว <laughs> เขาเรียกว่าแมวนรกนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าโดนไปหรือเปล่านะครับ แบบประมาณว่าเจ็บใจอะไรประมาณนี้ป่ะเออเรียกแมวนรกก็คือน่าจะเป็นเนี้ยแหละ เพราะว่าเป็นแมวค่าย พี จี ก็น่าจะมีเกมนี้นะครับทุกคน Lucky Neko นะครับอยู่ในค่าย พี จี เนาะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ยามเช้าต่อเนื่องความมันเลยครับ ตอนนี้เราก็เล่นอยู่ในเวลา เจ็ดโมงครึ่งนะครับผม เจ็ดโมงครึ่งนะ เมื่อกี้เราเล่นไปตอน หกโมงครึ่งละเกมหนึ่งนะครับทุกคน โอเค ก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะ ทุนเจ็ดร้อยนะครับ จะเป็นยังไง bet ยี่สิบซื้ออุ้ย หนักไปครับ หนักไป bet แปดละกันนะครับ ซื้อ bet แปดเนาะหกร้อยบาทไปครับ ไม่เคยเล่นเลยนะครับ ยามเช้านะครับ ก็ บอกเลยว่าแอดจะลองเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยๆดูนะครับ จะได้ไม่จำเจเนาะ โอเค กดไปเลยแล้วกัน ช่องสุดท้ายแล้วนะครับ ยังไงก็ต้องมา ไม่มานี่ บอกเลยว่ามีเรื่องแน่นอนนะครับ <laughs> แรกๆก็ต้องมีคูณมาด้วยสวย โอ้โห ไม่ไหลหรอกแบบนี้ โอ้โห เสียดายไม่มีพัดช่องแรก เอ้ย หน้าลายไม่มาเลยทุกคน เกินไปไหม เอื้อ อ่ะ จะรอบสุดท้ายแล้วเนี่ย โอ้โห ตายตาย ว่าแล้วทำไมเขาเรียกแมวนรกนะครับผม <laughs> สุดจริงอ่ะ ซื้อไปหกร้อยนะครับ ได้มาหนึ่งร้อยสิบหกนั่นเองนะครับทุกคน โอ้ my god ซื้อสามร้อยเบ็ดแปดปั่นไปเลยละกัน ปั่นเองนะครับ โอ้โห เต็มหน้าคูณด้วยสวย เอ้า ได้พัดต่ออีก เอาแล้วไง ไม่ถึงสามร้อยนะ ไม่ซื้อไม่ได้นะครับ ไม่ถึงสามร้อย เมื่อคืนแอดว่าจะเล่นทุนหนักมันไม่ได้เล่นนะครับทุกคนหลับปุ๋ยบอกเลย เคยเข้าเองอยู่นะอุ้ยโคมไฟขู่เสียดายไม่มีตัวคูณ โหเสียดายจะจัดเลยทำไมไม่มันไม่อยู่ใน scatter ว่าแบบเมื่อกี้อะ ได้เจครับ ทำไมไม่เป็นคิวเนาะ โอ้โหดูทรงแล้วจะรอดไปเนี่ย มีสองอย่างไม่รอดก็ล่วงนะครับผม ชึบอีทำไมไม่เป็นเควะ พัดมา เอาเปลี่ยนเป็นพัดอีก อุ้ย รอดยากนะมองทรง ซูชิมาก่อนเลย ไอ้ซูชิตกมาเฉย ดูดูแล้วน่าจะยากนะครับทุกคนโอ้โหไม่มีตัวคูณเลยบอก เสียดายมากๆนะครับตัวคิวก็ไม่ตกช่องแรกมันนั้นไปต่อได้อีก โอ้ my god ได้เคครับ แล้วก็ไม่มีต่อนะ เก้าสิบสุดท้ายแล้วนะ โอ้โหไม่รอดจริงๆด้วยครับทุกคน เสียดายเลยไม่มีตัวคูณเลยอ่ะ มาแล้วครับ คูณมาแล้วครับ ไหลๆครับ ไหลๆครับ สิบต่อ เอาแล้วไง สวย โอ้โห scatter ขาดตัวเดียว อะไรครับเนี่ย คิดว่าจะไหลมากกว่านี้นะ โทโบไปเลยไปไหนๆก็จะหมดอยู่แล้วนะครับ <laughs> เฮ้ย เจ็ดสิบสอง หูโคตรเยอะ มาไหมเอ่ย โหทุกคนตัว เอ ต่อ ทำไมแบบใน scatter มันไม่สวย ไม่สวยอย่างนี้ อุ้ยคูณ อุ้ยทุกคนคูณมีไหมมีต่อไหมเนี่ย โอ้โห ไม่มีต่อ ไม่มีต่อก็เท่านั้นนะครับ คูณมาเยอะขนาดนี้ โอ้โห ไม่ได้อะไรเลยสรุป scatter อีกหนึ่งตัว มาหรือเปล่า ตวบ อื้อหือ นิดเดียวจริงๆ หน้าลายเริ่มไม่สวยแล้วอะ เออ คูณไป เอาได้ เอ ต่อด้วย สวย อ่ะ ไม่หมดสักทีนะครับทุกคน โอ้โห จะแตกก็แตกมาเลยแล้วกัน อย่าลีลานะครับผม อือหือ scatter นี่หลายรอบแล้วนะเช้านี้ เรียบร้อยครับ ไม่รอดนะครับทุกคนก็โดนแต่เช้าเลยเมื่อกี้เพิ่งได้มาเก้าร้อยนะครับ ทุนหนักนะครับ ก็เอามาลงอันนี้เจ็ดร้อยเท่ากับว่ายังมีกำไรอยู่แต่ก็ไม่น่าพลาดเลยนะครับ ทุกคนก็โอ้โห เข้าใจคำว่าแมวนรกแล้วนะครับ ทุกคน ทำไมมันเล่นยากขนาดนี้ครับเนี่ย ช่วงเช้า มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนี้สักทุกเช้าหรอกผมว่าแต่ผมจะลองมาเล่นตอนเช้าดู ผมรู้สึกว่ามันสดชื่นดีนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเล่นดู <laughs> นะ ช่วงเช้าก็แบบจิบกาแฟเล่นไปนะครับผม ชิวๆนะ ก็เราต้อง limit ตัวเองไว้นะครับ ว่าเติมมาเท่าไหร่ จะ จะ จะหมดเท่าไหร่อย่างนี้ดีกว่า อย่าหวังแต่ได้นะครับผม จะหมดเท่าไหร่ เวลาหมดจะได้ไม่มีปัญหาเหมือนแอดนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ละกันนะครับทุกคน โอ้ย แมวมันมันเล่นยากมาเสมอเลยนะครับทุกคนใครที่ได้ถอนหนักๆนี่ถือว่าโชคดีมากๆสำหรับเกมนี้นะครับเดี๋ยวแอดจะลองมาเล่นอีกแต่ว่าขอเป็นทุนหนักนะขอเป็นทุนหนักเลยก็มี เอฟ ซี ขอมานะครับเกมนี้แหละแมวนรกทุนหนัก <laughs> โอเคทุนน้อยไม่รอดเดี๋ยวทุนหนักจัดให้นะครับผมโอ้ยฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe รุ่นกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับทุกคนก็สำหรับเกมนี้นะ scatter ก็มาแค่สามนะครับอีกตัวเดียวก็ไม่ยอมมาหลายรอบด้วยสิ ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ให้เราก็ไม่เอาเดี๋ยวว่ากันเกมหน้าเกมนี้ไว้เท่านี้แล้วเจอกันครับบายครับผม